ในที่สุดนะครับกิจกรรมตั๋งโต๊ะป่วนราชสำนักนะครับก็ได้เข้าในเซิร์ฟที่สี่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับมันเข้ามาหลายวันแล้ว แต่คือต้องบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากธุระนะครับที่ต่างจังหวัดเนาะก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เล่นในกิจกรรมนี้นั่นเองครับเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีอะไรกันแล้วบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวสำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับที่กำลังเล่นเซิร์ฟใหม่อยู่นั่นเองเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเข้าตามเซิร์ฟเวอร์ที่จะเข้าไปทีหลังทีหลังทีหลังกันไปนั่นเองแล้วกันเนาะก็จะมีการอธิบายกิจกรรมนี้บ้างนะครับแล้วก็มีการสอนเล่นนิดหน่อยนะซึ่งก็ถ้าผมสอนการเล่นผิดไปหรือว่าไม่รู้เรื่องเลยไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าดูให้สนุกก็พอแล้วละกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนั่นเองละกันนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยมันเข้ามาเป็นเรียกว่าเป็นซีซั่นที่สองละกันนะครับเป็นศึกเมืองเนาะเราสามารถเข้ามากดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงมุมล่างขวานะครับคำว่าศึกเมืองเนาะแต่ว่าก็แนะนำว่าให้ลุย story ของเราเนี่ยไปได้ไกลที่สุดจะไกลได้นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเคยสอนการอัพตัวละครว่าเกมเบื้องต้นควรเล่นอะไรไปแล้วนะครับแบบหลักๆคร่าวๆแล้วกันเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง มากดเข้าไปที่ศึกเมืองครับมันก็จะเป็นตัวยกทัพปราบตั๋งนะครับสิ้นสุดอีกหนึ่งวันสิบแปดชั่วโมงใช่ครับผมเพิ่งกลับมาเล่นเพราะว่าไปต่างจังหวัดมาหลายวันแล้วมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับก็เลยไม่ได้เล่นเลยนั่นเองครับในหลายเกมก็คือไม่ได้จับเลยนั่นเองแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนครับในการเล่นนี้เนี่ยคือพูดตรงๆนะ เพิ่งเข้ามาผมก็งงเหมือนกันแต่คือพอเข้าใจครับรูปแบบการเล่นเกมสามก๊กเนี่ยมันคือการยึดฐานนะครับมันคือการไปชิง ปล้นสะดมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเล่นค่อนข้างง่ายซึ่งเราเองเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ มีความรู้อะไรในเกมนี้มากมายเลยนั่นเองครับซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับใครที่อยากจะหาเกมที่แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องเล่นยากไม่ต้องศึกษาไม่ต้องอะไรมากเลยนะก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เช่นกันนะก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์ที่แฟนเพจสามก๊ก Origin นะครับที่ Facebook Discord แล้วก็ ตัวของสามก๊ก Origin นะครับทุกคนสามารถดูที่ใต้ลิงก์ได้เลยนั่นเองแล้วกันนะครับมาเริ่มดูกันเลยครับเจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไรมันเล่นยังไงนะครับเอาง่ายๆเลยคือใช่ครับผมก็ไม่รู้เอ้าแค่นั้นเลยเหรอพี่ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันไม่รู้เนี่ยใช่แต่ว่าเราก็พอจะเล่นเป็นแบบง่ายๆได้เพราะว่าเกมนี้มันสามารถแบบว่างูปลาได้นะครับแต่ถ้าเรารู้เนี่ยมันก็จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้ตัวผมเนี่ยมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เออมันมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะเราดูกันก่อนละกันนะครับโดยตัวเจ้าตัวนี้นะครับหรือว่าเออเขาเรียกอะไรเป็นศึกชิงค่ายแล้วกันเนาะมันจะมีแบบสถานการณ์ต่างอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับเราสามารถดูได้ว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมันจะมีแบบการแจ้งเตือนเลยว่าเราไปต่อสู้กับใครอะไรมาชนะเป็นยังไงผลการต่อสู้เป็นยังไงเนาะก็คือผมไปทำการยึดเมืองและแล้วล่าสุดตัวกูวิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ยไม่รู้หาไม่เจอแล้วตอนเนี้ยตัวผมวิ่งวิ่งไปไหนแล้วหาไม่เจออันนี้หาไม่เจอจริงๆเออจริงๆมันจะมีปุ่มที่ให้กดหาตัวเราแต่ผมหาไม่เจอจริงกว่าเออนะครับเอาเป็นว่าช่างมันนะครับต่อมาครับเรามาดูครับมันจะมีเรื่องข้อมูลฤดูกาลเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้สามารถศึกษาเจ้าตัว ตั๋งโต๊ะป่วนราชสำนักได้นั่นเองครับก็จะมีการบอกครับพวกการกระจายอำนาจต่างๆนานาเราสามารถมาดูได้เนาะแล้วก็เช็คอินรายวันนะครับสามารถเช็คอินย้อนหลังได้ด้วยนั่นเองเนาะซึ่งผมเพิ่งกลับเล่นในวันที่เก้าเนี่ยก็สามารถเช็คอินย้อนหลังได้เยอะมากๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการแบบเออเอาง่ายๆเลยก็คือเราไปตีเขาก็แค่นั้นเลยจะมีแบบทั้งตีคนจริงๆนะครับแล้วก็เป็นตี เอ็น พี ซี ด้วยแต่ส่วนใหญ่จะเป็น เอ็น พี ซี เนาะแต่ก็ไม่ต้องเสียใจครับมันมีการชู้กันชู้กันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับแล้วก็จะมีแผนการต่อสู้ เอ็น พี ซี นะครับต่างๆนานาเนาะมีการสรุปผลว่าเฮ้ยเราจะได้ของอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะนี่ครับการสรุปผลเนี่ยเราจะได้ของรางวัลอะไรยังไงบ้างซึ่งเอาจริงอย่างที่บอกครับเกมนี้มันเล่นง่ายมากซึ่งคุณแทบจะไม่ต้องรู้รายละเอียดในในตัวเกมเลยคุณก็สามารถได้ของรางวัลแบบง่ายๆเลยเช่นกันนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยคนไทยเล่นเยอะมากนะครับมากมากแบบมากเลยนะครับแล้วก็การโจมตีนี้เนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่สองเนาะมันก็เอาเซิร์ฟคือเรียกว่ามันเป็นการจับจับคู่ของเซิร์ฟครับซึ่งอันนี้จะเป็นเซิร์ฟหนึ่งกับเซิร์ฟสี่จับคู่ร่วมกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนละกันจับคู่ยังไงฮะอย่างอันเนี้ยหนึ่งกับสี่เนี่ยมันเป็นการจับคู่ร่วมกันแต่สุดท้ายแล้วพอจับเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการจับคู่เป็นพันธมิตรกันช่วยกันโจมตีต่างโต๊ะอะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนกับเราก็ต้องไปแข่งแต้มกับอีกเซิร์ฟหนึ่งด้วยซึ่งเซิร์ฟผมเนี่ยมันแพ้เซิร์ฟที่หนึ่งนะครับประมาณนั้นซึ่งอันนี้จะเป็นหนึ่งกับสี่เนาะจับคู่กันนะครับมันสามารถดูได้ว่าอันดับส่วนตัวเนี่ยคุณทำอะไรไปเท่าไหร่ได้แล้วซึ่งใช่ครับผมยังไม่ได้ทำเลยครับซึ่งในนี้ก็จะมีคนไทยอยู่หลายคนเลยนะเป็นทำใจมูนบอยคุณแดดดี้คิมนะครับหรือว่าพี่คิมของเรานั่นเองนะครับจะมีพบพับนะครับหนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ลองดูอะไรเงี้ยเห็นป่ะจากที่เราดูเนี่ยจะเป็นคนไทยเยอะมากๆนะก็อย่างที่บอกเนี่ยมันคือเซิร์ฟไทยเนาะแล้วก็ เอ็น พี ซี ก็มีคนไทยก็มีแต่คนไทยก็จะเยอะมากๆด้วยเช่นกันครับจะมีการบอกระดับพลังต่อสู้โดยรวมขุนพลที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นใครใครเก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับมันเป็นการรวมว่าเฮ้ยใครเยอะสุดแต่ว่าอันนี้มันอย่าลืมนะมันเป็นตารางอันดับของเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เซิร์ฟสี่ครับซึ่งต้องบอกว่าสูสีนะเซิร์ฟหนึ่งกับเซิร์ฟสี่แต่จากที่ดูคือคนจะเล่นเซิร์ฟหนึ่งมากกว่าแต่สี่ก็ใช่ว่าจะบางตานะครับตามนั้นเลยเนาะอ่ะต่อมาครับมันจะมีเรื่องของการดำเนินการอันนี้จะเป็นพวก part ต่างๆนานาเราสามารถมาซื้อมาเติมได้นะครับเพียงแค่เก้าสิบแปดคูปองเองเท่านั้นเองเนาะก็สามารถเติมได้ที่ใต้คลิปได้เลยเช่นกันนะครับอ่ะต่อมาไม่มีอะไรมากแล้วเรารู้แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วนะครับอ้าวแล้วพี่อ้าวพี่แล้วทำไมแล้วมันแค่นี้จริงเหรออ่ะเอาจริงครับวิธีการเล่นด่านนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกมาตอนต้นเลยครับคุณผ่าน story ให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้เอาเป็นว่าขั้นต่ำเนี่ยคือประมาณ สิบสี่ขีดห้าแล้วกันผ่านสิบสี่ขึ้นสิบห้าแล้วกันครับคุณสามารถมาตีพวกนี้ได้พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นพวกโจรภูเขาเลเวลแล้วกันเนาะตามเลเวลเลยเลเวลสิบเอ็ดก็จะยิ่งโหดมากขึ้นอันนี้เราดูได้ครับว่าค่าพลังของเราเนี่ยไหวหรือเปล่าซึ่งอันนี้มันแปดเท่าไหร่วะผมนับไม่ถูกกันแต่ว่ามันคือสีแดงเราตีมันไม่ไหวเราต้องไปตีพวกตัวสีเขียวครับซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องไปหาไอ้พวกเจ้าโจรภูเขาอย่างเงี้ยที่มันแบบไม่ยากจนเกินไปเอาแบบเลเวลหนึ่งแล้วกันอันนี้เราก็สามารถมาดูได้ครับนี่ก็เป็นเราเปิดใช้งานเนาะเป็นรถเสบียงของธรรมดาเนี่ยเรากดไปเลยนะครับก็ส่งกำลังไปโจมตีโจมตีได้ปะไม่รู้อันเนี้ยมันจะโจมตีครับซึ่งผมจะไปตรงนี้ครับแต่ว่าเหมือนทีมผมมันไปถึงเรียงก็ไม่รู้นะ ดำเนินการอยู่อ๋อซ่อมแซมอยู่ผมส่งทีมผมไปซ่อมแซมอ่าเรียกว่าไงดีมันอ่ะฟึบอยู่ในอ้าว คือตอนนี้ทีมผมมันไปส่งไปซ่อมแซมแล้วซึ่งเอาจริงนะอย่างที่บอกผมไม่รู้ว่าตัวผมมันอยู่ตรงไหน <laughs> ผมไม่รู้จริงๆหาไม่เจอน่าจะซ่อมแซมมันไม่น่าใช่ตรงนี้นะแต่เอาจริงผมหาทีมผมไม่เจอจริงๆเว้ยเออมันน่าจะซ่อมแซมอยู่สักที่หนึ่งน่าจะน่าจะเมืองนี้ป่าวะอันนี้ผมจำไม่ได้จริงนะผมจำได้ว่ามันขึ้นไปซ่อมแซมแถวแถว ป่าข้างบนแล้วเตอร์ตี้ผมหายไปไหนไม่รู้เอาเป็นว่านั่นแหละอย่างที่บอกคือผมเองก็ยังเล่นแบบงงๆอยู่นะครับแต่ทุกคนก็สามารถมาเล่นได้เช่นกันครับซึ่งก็มันเป็นของรางวัลที่แบบคุณเล่นไปแล้วคุณก็ได้อะเออแต่ตอนนี้เอาจริงนะผมหาทีมผมไม่เจอจริงๆแม่งหาไม่เจอเว้ยเออไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนนะฮะอ่ะเราลองไปที่ที่ของเราอยู่ไหนวะอันนี้ไม่ใช่เพราะว่าตัวผมมันทำการไอ้นี่อยู่มันทำการไปซ่อมเมืองอยู่ซึ่งผมเนี่ยก่อนหน้าที่จะขึ้นเอ่อทำคลิปเนี่ยใช่ครับผมส่งมันไปแล้วผมจำบ้านได้แต่พออัดคลิปปุ๊บ จำบ้านไม่ได้เออนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับผมหาตัวผมไม่เจอจริงๆอันนี้ปะ สั่งการเฮ้ยอันนี้แน่เลยว่ะนี่ไงเออบ้านผมอยู่นี่ <laughs> เออผมก็ว่ามันหายไปไหนวะมันอยู่นี่ฮะซึ่งผมซ่อมบ้านอยู่นะครับนี่เลยเลเวลสี่ครับซึ่งเราสามารถกดถอยได้อะพอถอยปุ๊บตัวเราก็จะออกมาซึ่งอันนี้มันก็จะกลับบ้านใช่ไหมเราสามารถไปอย่างที่บอกครับไปตีพวกแบบอ่าเสบียงนู่นนั่นนี่รอเปิดใช้งานเราไปตีที่ได้ครับส่งกองกำลังไปก็ได้นะซึ่งเราอยู่นี่ไปที่นะครับล่ะตัวเราเนี่ยมันต้องกลับบ้านก่อน นะครับแต่เราสามารถเร่งความเร็วได้เดี๋ยวผมจะลองเร่งเลยแล้วกันใช้สามตำลึงแล้วก็เหมือนกับใช้สามสิบเพชรนั่นแหละอะซึ่งเนี่ยผมกลับไปถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับตามนั้นเลยนะอะผมจะทำการมาที่นี่ฮะมันก็ต้องเดินอีกนะใช้คำว่ามันก็ต้องเดินนะซึ่งอันนี้เวลาเดินทับเพียงแค่สามสิบแปดวินาทีเองซึ่ง นี่ บ้านผมอยู่นี่นะครับนี่เลยเห็นปะสบายชิวๆนะฮะคนคุ้มกันเต็มซึ่งอันนี้เราสามารถแบบตีพวกนี้ได้ด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นแร่เหล็กใช่ไหมเราก็สามารถโจมตีเพื่อที่จะแบบว่าเอาทรัพยากรมาได้ด้วยเช่นกันแต่ว่ามันต้องไปทำทีละอันนะเข้าใจปะเออมันแบบมันจะไม่สามารถทำหลายที่ได้ซึ่งมันก็อิงจากตามความเป็นจริงเนาะจะตีก็ต้องตีทีละที่เนี่ยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคนเดียวมันตีหลายที่เลยอะไรเงี้ยเป็นโหมดเกม idle อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะคล้ายๆ idle แหละแต่ว่ามันก็ไม่เชิง idle นะครับงงปะเออมันก็คือแบบสามารถรู้ทรัพยากรได้นู่นนี่อะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ผมมาถึงแล้ว ไงระหว่างพูดไปก็ชิวๆอ่ะแล้วก็รถของเสบียงฮะของเสบียง <laughs> มันจะไปส่งก็ต้องรอเวลาอีกนะฮะเข้าใจปะมันก็ต้องรอเวลาอีกซึ่งอันเนี้ยใช้เวลาเนี่ยขนส่งถึงห้านาทีห้าสิบวิคือคุณต้องเข้าใจนะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นเรื่อยๆนั่งดูส่งของนั่งดูตีโจรลักพาตัวนั่งเอ่อดูแบบว่าเก็บขอนไม้เก็บเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่คุณจะได้ไปสร้างบ้านไปทำอะไรอย่างงี้เว้ยซึ่งเอาจริงนะอย่างที่บอกคือเกมมันเล่นค่อนข้างเพลินถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีข้อมูลในการเล่นเกมนี้เลยก็ตามนะครับมันสนุกในจุดที่รับได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกความสนุกของแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงๆนะครับแต่สำหรับผมในการเล่นเจ้าตัว Samkok Origin เนี่ยภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ผมรู้สึกว่ามัน มันมันเล่นแล้วมันสบายอ่ะเออผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะทั้งๆที่ผมเองก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะแต่ผมเล่นก็ใช้คำว่าเล่นได้เรื่อยๆนะครับประมาณนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยแล้วก็นั่งดูเออรอดูมันส่งไปส่งม้าไปตามนั้นนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือแบบเราต้องเขาเรียกว่าเป็นคุ้มกันเนาะแล้วก็เราส่งเนี่ยซึ่งเมื่อกี้เห็นปะผมเรียกทีมผมกลับมาเนี่ยมันใช้เท่าไหร่ครับมันใช้เท่าไหร่ เออมันมันใช้เท่าไหร่นะอันนี้ไปสามสิบอันนี้เราได้มาแปดสิบแบบมากก็คือคุ้มทุนนะครับไม่เชิงว่าคุ้มทุนนี่เรียกว่ากำไรละกันนะครับกำไรมาตั้งห้าสิบเนาะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ของต่างๆนานาก็จะได้อย่างนี้ด้วยก็คุ้มกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับโอเคป่ะนี่วิธีการเล่นนะครับเป็นไงเดินผ่านน้ำด้วยตึงๆนะฮะโอเคไหมเออเกมไม่ได้เล่นยากอย่างที่คิดนะครับอย่างที่บอกเลยคือกิจกรรมอันนี้เนี่ยมันมีหลายแบบให้เราทำครับไม่ว่าจะเป็นการไปโจมตีนะครับคืออย่างที่เห็นเลยนะผมจะซูมจอออกมันซูมได้ไหมอ่ะซูมได้นะครับเห็นไหมมันมีเยอะเลยนะครับตีพวกเก็บทรัพยากรคือมันจะทำให้คุณเก่งมากขึ้นอย่างมากๆซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าผมเล่นแม่งทั้งวันทั้งคืนเพราะผมเองเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเพราะว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดมานะครับไปธุระอะไรเอาง่ายๆทั้งไปธุระแล้วก็ไปเที่ยวด้วย ที่รวบเดียวนะครับประมาณนั้นเนาะซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกครับมันจะไปส่งของไปป้องกงป้องกันคุณถึงคุณก็ตีใกล้ๆไปก่อนเลยก็เหมือนกับเป็นการวางแผนไปในตัวว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้มันได้ผลประโยชน์ดีที่สุดซึ่งอันนี้ผมเป็นการสอนทุกคนเล่นนะครับว่ามันควรจะเล่นอะไรยังไงนะครับคือมันก็ไม่เชิงสอนหรอกมันก็แค่มาบอกว่ามีเออมันมีอะไรบ้างนะเนี่ยคุณสามารถแบบส่งเสบียงนะครับแล้วก็ส่งเสบียงธรรมดาแล้วก็ได้ของดีซึ่งแต่ละอย่างมันก็จะมีกดดูได้ครับว่าได้อะไรยังไงบ้างเลยซึ่งก็แนะนำว่าให้ทำทุกวันนะครับย้ำนะว่าให้ทำทุกวันเพราะว่าของของคุณเนี่ยมันจะดีมากขึ้นซึ่งอันเนี้ยถือว่าผมเนี่ยเล่นแทบไม่ทันแล้วมันเหลือเพียงหนึ่งวันแปดชั่วโมงของที่ผมจะได้เนี่ยมันก็จะน้อยไปนั่นเองครับไม่แน่ผมอาจจะไปสร้างเซิร์ฟใหม่เอาก็ได้เพราะว่าอันนี้เรารู้แล้วว่ากิจกรรมเนี้ยมันดีให้ของเยอะนั่นเองครับทำให้เราเนี่ยเป็นสายฟรีที่สามารถสู้กับสายเติมได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้มาชู้กันชู้กันได้ดูใครที่อยากเห็นกันชู้กันชู้กันเกมนี้ก็สามารถไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เช่นกันนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้หวือหวานะอย่างที่บอกมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นการต่อสู้ที่แบบสนุกสนานอะไรมากมายนะครับแต่มันเป็นเกมที่ทำให้คุณนั้นน่ะเป็นการปั้นตัวละครครับวางแผนในการโจมตีตัวละครจัด comp ตัวละครจัดอ่าเขาเรียกว่าเป็นการจัดวางแผนตัวละครละกันซึ่งมันเป็นเกมแนวนั้นซึ่งถ้าคุณวางผิดพลาดไปแรกๆเนี่ยมันเล่นง่ายแต่หลังๆมันต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นนิดหนึ่งนั่นเองครับและเกมนี้สามารถต่อยอดไปเกมอื่นๆในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าภาคนี้เป็น Samkok Origin เป็นภาคที่ดีที่สุดในบรรดาของเกมสามก๊กทั้งหมดแล้วละกันนะครับใครที่ชื่นชอบสามก๊กผมก็แนะนำนะครับให้ทุกคนเข้ามาลองเล่นกันดูละกันนะครับซึ่งก็เป็นเกมฟรีนะครับเปิดไทยได้มาเกือบเกือบเดือนแล้วนั่นเองแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามที่เพจ Facebook นะครับแล้วก็ตัวอ่ะแฟนเพจเขานั่นแหละนะครับที่ใต้คลิปผมเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันพูดเยอะเกินตอนเนี้ยคือเราก็ไม่อยากจะเล่นคลิปไงเราก็อยากจะนั่งดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ลองมาเล่นดูกันแล้วกันเนาะซึ่ง ยกครับปรับต่างนะครับใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่นะครับเซิร์ฟเวอร์อาจจะยังไม่มีเนาะต้องรอตามแบบเวลาเซิร์ฟเวอร์ก็ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์คุณจะได้เล่นกิจกรรมนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันครับว่ามันมีอะไรให้เราฟาร์มเยอะแยะเพื่อที่จะทำนะครับของเราไปได้ดีแล้วเราสามารถไปต่อสู้ พี วี พี กับคนอื่นได้ด้วยเช่นกันครับอย่างเช่นอันนี้ฮะผมจะกลับไปหน้าเดิมนะครับแล้วผมจะไปแบบต่อสู้กับ พี วี พี ซึ่งก็คือกดเจ้าตัวหน้าเมนูของเราขึ้นมาครับอันนี้เลยอันบางอันผมก็ยังไม่ได้เปิดเนาะเพราะมันต้องไปบทเจ็ดบทแปดบทสิบแปดบทอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณสามารถทำสงครามศึกชิงชัยนะครับในการ พี วี พี อะไรอย่างงี้ได้เช่นกันนะซึ่งถ้าคุณชอบแบบการชู้กันชู้กันนะครับก็สามารถมากดทั้งสองตรงนี้ได้เลยเช่นกันละกันนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับซึ่งการเล่นอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณสามารถเล่นทั้ง story นะครับแล้วก็เล่นทั้งไอ้เจ้านี่ไปด้วยร่วมกันได้เช่นกันนะซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าผมพูดผิดไปตรงไหนก็ขอโทษด้วยเช่นกันละกันนะครับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็บอกผมใต้คลิปด้วยละกันนะเกมสนุกหรือเปล่าก็ลองบอกใต้คลิปด้วยเช่นกันละกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับฝากเกมสามก๊กนะครับ Origin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยละกันนะครับขอให้เล่นได้สนุกครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปครับผมสวัสดีครับ